สวัสดีค่ะ เดี๋ยว Madam Jeaw จะพาไปอ่าคายักนะคะ รอบๆอ่า lake รอบๆ bay นะคะ ตอนนี้กำลังอ่าเตรียมเรือแล้วก็ไม้พายนะคะ Bay นี่น้ำจะนิ่งนะคะ มันไม่จะไม่มีคลื่นเหมือนทะเลนะคะ มันจะผสมกับน้ำเค็มแล้วก็น้ำจืด คือต้องขับไปไกลๆนะคะ ถึงจะเห็นทะเลนะคะ ประมาณ สองสามกิโลนะคะ แต่ว่าน้ำลึกพอที่จะเอาเรือลงได้นะคะ อันนี้เรือของพี่เขยเมื่อกี้จะต้องผูกเชือกไว้กับคายักนะคะ เพื่อที่จะได้พอเราทิ้งคายักลงไปแล้ว เราก็เอา เราก็จะได้ลากมาแบบนี้นะคะ มาใกล้ๆแล้วเดี๋ยวเราก็จะลงไป
Can you get the oars?
นะคะไม้พายนะคะอืม เชือกจะผูกกับเรือตรงนี้นะคะเห็นไหม
Joey, try not to go too far.
โอเคได้น้ำกร่อนเดี๋ยวจะเวียนไปที่เกาะไกลๆเลยนะคะ
Start going that way.
อ่าฮะ
Feel you can feel a little bit of wind, but still no.
Get it? อากาศตอนนี้จะอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบห้า องศานะคะ กำลังดีลมพัดเย็นๆ เดี๋ยวโอเค what happened Daddy?
Water's not very deep.
<laughs> น้ำ น้ำมันไม่ลึกพอนะคะ พายลำบาก ต้องไปอยู่ที่ลึกๆ
If you brought a boat this close, the boat would probably get stuck.
อือฮึ มันจะติดได้นะคะ ถ้ามันตื้นเกิน เดี๋ยวเราจะพายไปดู นกใกล้ๆตรงนู้นนะคะ ไปสวัสดีกันสักหน่อย ทักทายกันสักหน่อยสิ นี่กำลังจะไปหา พายไปหา จะบินหนีไหมนะใกล้ละใกล้ละใกล้ ถึงแล้ว
Let me stop that paddling. Oh.
อ่ะมี jellyfish ด้วยนะคะ น้ำใสๆก็จะมองเห็น They not sell, right?
No.
อันนั้นเป็นคล้ายๆเอ่อ private bar นะคะ บาร์ส่วนตัว น่าจะเป็นของบ้านหลังนั้นนะคะ เขาจะได้มานั่งดื่มโน่นนี่นั่นใกล้ทะเลนะคะ สร้างไว้ไม่ใช่ร้านนะคะ เป็นของส่วนตัว
I don't hurt myself. It's starting to get dark.
อือฮึ